สวัสดีครับทุกคนอยู่กับไลวินไลลา Family วันนี้ไลลาไลวินอยู่ที่
ทุกคน
ราชบุรีนะครับ
ไร่องุ่นมี
อยู่ที่นี่ไร่องุ่นมีสุขว้าวแต่อลังการกว่าไร่องุ่นก็คงจะเป็นหมวกนี่แหละ
ใส่หมวกใหญ่ ดู
ดูสิ โอ้โห แว่นตาหล่อเลยดูสิหมวกนี่รู้สึกว่ายังไม่ได้เข้าไปไร่องุ่นเลยแดดก็ยังไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ ดูสิพี่ไลลาโอ้โหบวกเบลเลอร์วล่าเลยไลวินดูสิ โอ้โห
เอาไว้พาดูหมวก
ไปเราเข้าไปข้างในกันลูกไป
ไปกัน
อันนี้อยู่ที่อำเภอสวนผึ้งราชบุรีนะครับไร่องุ่นมีสุขไปเข้าไปดูข้างในกันเลย โอ้โหพี่เลลาพี่เลลาดูต้นคริสต์มาสนี่พี่เลลา นี่โอ้โห ต้นคริสต์มาสองุ่นหรือเปล่าเนี่ยพี่เลลา
ไม่อยากใส่เลย
ไม่อยากใส่แล้วไปนี่เลย
ใหญ่นะ
ครัวมีสุข <laughs> เข้าข้างในกันเลยครับ นี่ครับก็จะมีของฝากนะครับนี่ซื้อของฝากได้ นี่พี่ละนี่ทางเข้านะครับ
80 บาทค่ะ
นี่มีค่าเข้าท่านละ40นะครับเด็กเข้าฟรี
ตอนเย็นเขามีคอนเสิร์ตถ้าจะมาสนใจมาเที่ยวคอนเสิร์ตก็
มีช่วงเย็นมีคอนเสิร์ตช่วงเย็นมีคอนเสิร์ตหางบัตรไหนคุณแม่
นี่ไงบอกให้เก็บบัตรไว้ถ้าตอนเย็นมีคอนเสิร์ต
นี่ เขาว่าหิ้วตะเกียงตัดองุ่นเหรอ ไปเข้าไปดูข้างในกัน นี่ครับทุกคนกำลังตกแต่งเลยในป้ายมีสุข เห็นไหม ฟาร์มเฟช ไปตามไลลาไลวินไปเลยครับ โอ้พี่ลาดูโคมดิตกแต่งเมือง
เหมือนอยู่ในเกาหลีเลย
เหมือนอยู่ในเกาหลีเลยลูก
เหมือนไงอยู่ในตุรกีเลยอ่ะ
ในอุปกรณ์ในการตัดองุ่นไหนอุปกรณ์ในการตัดองุ่นไหนช่วยโอ้โหนี่
ตะกร้าเนาะ
จะเอาให้คนละเต็มตะกร้าเลยใช่ไหมพี่ล่ะโอ้โหตะกร้ากับหมวก
ใหญ่มาก
ตะกร้ากับหมวกนี่รู้สึกจะ balance กันมากเลยนะดูหมวกแม่ถือดูดิโอ้โห ดูดิคุณแม่ โอ้โหใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเทิม ใส่สองใบนี่มีคอเคล็ดนะครับ ไปเราไปดูอุ้ยนี่พี่ละองุ่นเข้าตรงนี้ก่อนมาลูกมา
ไหนแต่
เข้ามานี่เขาให้ชมตรงนี้ไหม
อันนี้มันยังลูกน้อย
องุ่น
อ๋ออันนี้ยังตัดไม่ได้นะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ว้าว
แต่เห็นอันนี้โอ้น้ำแข็งใส
นี่ชมองุ่น
โอ้ย
นี่มีกาแฟน้ำแข็งใสด้วยนี่โอ้โหตะกร้าก็มีนะแม่ เห็นไหม เขามีตะกร้าให้ด้วย
ตะกร้าเลยนะไม่ได้ใช่ไหม
ไปตะกร้าเหลลาใหญ่
ใหญ่มาก
นี่คอนเสิร์ตจะมีตรงนี้เนี่ยพี่ลาตอนเย็นนะ
โอ
นี่
้
อยู่ไร่มีสุขนะครับนี่
ไอเอาไปเอ้ย
ไป
ได้ต่อ
เขาให้เราตัดเองเลยเนี่ย
ใช่
โอ้ยพี่ลาดูดิตกแต่งเหมือนเกาหลีเลยพี่ลาบอกเลยดิ
ใช่ไง
เหมือนอากาศจะเย็น
แต่ ร้อนมากค่ะความจริง
แดดร้อน นี่ไงโอ้โหเราเข้าไปเดินดูก่อน
ไปพ่อเดินไปดูก่อนดิ
เรา นี่ไปดูตรงนี้ก่อน
นี่ไงเขามีจุดนี่ไง
นี่ตรงโคมนี่ไงลูก
ทางเข้า
นี่ไงไปพี่ลาเร็ว
ทางนี้ไปเดิน
พี่ลานี่ เห็นไหม โอ้โหดูดิเขาตกแต่ง
ดีๆนะครับเลวินกันไปขึ้น
ดูเขาตกแต่งสิดูดิพี่ลาบอกเหมือนเกาหลีเฮ้ยพี่ลาประตูเปิดได้ไหมนะพี่ลาดูสิ
ไปดูสิ ประตูไปได้หรือเปล่า
โอ้โหเปิด ไปสะพานอะไรเนี่ยพี่ลา โอ้เปิดได้จริงด้วยเอาไปเดินดิเดินดิโอ้โหไปประตูไปทางช้างเผือกไหมเนี่ยเลยวิน ฮะเหมือนรูเลย โอ้ย รูตันลันตู้โอ้สุดแค่นี้ให้ถ่ายรูปแค่นี้ใช่ไหม
ใช่
ไปตัดองุ่นวินอย่าลืมปิดประตูไว้ด้วยนะวิน โอ้โหอันนี้ซุ้มอะไรเนี่ย เฮ้ยมี I love you ด้วยพี่ละ นี่เจอกันแล้วครับนี่เขาบอกว่า I love สวนผึ้งนะครับนี่เห็นไหม I love สวนผึ้งแต่ตัวสวนผึ้งรู้สึกว่าจะต้องไปซื้อสีมาทาใหม่แล้ว
ประตูทางเข้านี่ไงตัดองุ่นตรงนี้
นี่ทางเข้านี่ทุกคนถึงแล้วทางเข้าเลยวินเลยล่ะ
มาแล้วโพส
ว้าวถึงทางเข้าแล้วโอ้โหโอ้โหถือดีๆนะกรรไกรมันแหลมนะลูก
ตัดไหม
ไป ทุกคนเราเข้าไปดูกัน
โอ้
ไอ้ตัดไม่ถึง
โอ้โห
ตัดไม่ถึงแม่
สี
ดูดิดูดิ
ตัดก่อน
ดูดิอย่าเพิ่งตัดครับอย่าเพิ่งตัด
พึ่งนะครับเดินชมก่อน
นี่เดินก่อนครับโอ้โหดูสิทุกคน
มีหลายต้นไม้อยู่
ดูดูดูทุกคน
ตึกตรงนู้น
นู่นน่ะสุดลูกหูลูกตาเลย
ใหญ่มาก
พี่เลลา
เยอะมาก
กินดีกว่า
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งไปจับของเขา
ทุกคนดู
เดี๋ยวดู
อยู่
เออ
ก่อน
ใหญ่มาก
โอ้ใหญ่ดูดิ
มันใหญ่มากเลยพ่อดูสิหูเยอะมากเลยอะ
โอ้โห
ยังเยอะ
เดี๋ยวเลวินซื้อต้นไปปลูกมั่งดีกว่า ไปเดินเข้าไปสิลูกโอ้ทุกคนดูดิ
เยอะ
เพิ่งตัด
ดกมากเลยดูดิ โอ้โห
อยากตัดแล้วอ่ะ
เราต้องเลือกต้องถามเขาก่อนลูกว่า
ต้องเอาลูกสวยๆเรียวๆ
อัน
ก็ให้ตัดไหม
ยาวๆมีลูกเรียวๆด้วยลูก มันมีทรงเรียวๆมันจะหวานๆนะดูก่อน
โอ้เยอะมากนะเขาฉีดยาหรือเปล่าเนี่ย
เขาบอกกินดีกว่า หวานเหรอ
ดูดิทุกคน เฮ้ยตรงนู้นมันน่าจะมีบันไดขึ้นไปดูด้วยนะที่เขากางเต็นท์นู่นนะ
เขาให้ชม
เห็นไหมนู่นน่ะปินโอ้โห
จะตัดเนี่ย
ดูดิ กัดกินได้เลยแต่พ่อรู้สึกว่าพ่อปวดหลังนะพี่ล่ะ
โอ้โห
เพราะว่ามันต่ำ
มันต่ำมากเลยอะไรวีนดูสินี่มีพวงนี้ก็สวยนี่
เนี่ย เห็นไหม เห็นไหมคุณแม่ โลตัดเองโลละ120 บาท
120 บาท
อันนี้ลูก
มี ตอนนี้มีสีเดียวสีเขียวพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เขียว
ก็ไม่เขียนพันธุ์ไว้
ไม่ได้เขียนพันไว้โอ้โหวินเยอะมากเลยวิน
สายพันธุ์สีเขียวแต่เขาบอกว่าถ้าอยากได้สีแดงก็มีนะข้างล่างเขามีขาย
ดูดิ
ตรงซุ้มดูดิทุกคน
โอ้
โอ้ไงพี่ล่ะ
โอ
อะแล้ว
้
ตัด
ไปเราไปเลือกตัดพวงใหญ่ๆกันดีกว่าปะ
ไป
ตรงไหนเนาะพวงใหญ่ๆพ่อ
ไปพี่ล่ะ เออเดินสักพักหนึ่งก่อนไปเดี๋ยวเจอพวงใหญ่
ไปเราเดินมาได้นี่เรามาชมนี่
พวงไหนมันก็ใหญ่หมดเลย
มาพาเพื่อนๆมาชมกันเลยโอ้โห
โอ้โห
ใหญ่มากเลย
ดูสิ เดี๋ยวดูขนาด
หาลูกยาวๆลูก
ไรวินยังเดินยังตัดได้อะแต่พ่อเดินต้องก้มเอา
ยาวๆอ่ะ วิน
ดูดิ
โอ้
ดูดิทุกคนดูดิโอ้โหวินอย่าเพิ่งตัดครับ
อุ้ยมีนกด้วย
นี่ดูดิ เออ
เออเราสิ
ไป
ยังไง
เฮ้ยกินได้ด้วยเหรอ
หวานไหม
เดี๋ยวชิมแล้วหวานมากเลย
ทุกคนตอนนี้เราเดินหามาสักพักหนึ่งเรายังไม่เจอพวงที่ถูกใจเลยนะ
นี่พวกนี้พวกนี้พวกนี้ถูกใจ
โอ้โห
นี่พวกนี้
โอ้โหเดี๋ยว
พวกนี้นะ
พ่อดูไม่เอาไม่เอาพวกนู้นไม่เอา
พี่ลาอันนั้นมันลูกไม่สวย
นี่ลูกนี้ใหญ่อยู่นี่
นี่อันนี้ลูกเสมอดีลูก
มามามา
อย่าตัดเลย
เดี๋ยวแม่อุ้มให้พ่อดูนะ
เด้อนี่เลยวินตัดเองต้องจับลูกมันด้วยนะลูก
ฮึบ
เอาจับลูกมันด้วย
จับพวงจับพวง
ระวังมดหนูเห็นมดแดงด้วย
จับ ตัดเลยครับ
เอาเถอะจับตรงนั้นเลย
ฮะ
ชุบ
โอ้โหดูเลยวินตัดเองโอ้เป็นไง
ตัดเลย อู้ ยอ่ะถือพวงให้เจ้า ถือพวง
สุดยอดเลยวิน
ไงคะ
ไม่รู้จะเลือกพวงไหนเลยชอบใจชอบใจ
เดี๋ยว
ของเลยวินได้แล้วเดี๋ยวของรอของพี่เลลา
อย่าเอาอีก
เอาใส่ตะกร้า
ครับลูกอุ้ยพ่อ
โอ้เต็มตะกร้าเลยทุกคนดูสิ
อุ้ยดูดิ
โอ้โหเลยวินดูดิ
พวงเดียวเต็ม
โอ้โห
เอาอีก
เลย
วิน
นี่ทุกคนเอาพวงนี้
เลยวินตัดเต็มตะกร้าเลยพวงเดียว
นี่ถือไว้โชว์หน่อย ฮะ
โอ้นี่เลยเต็มไปหมดเลยทุกคนเลยวินชิมเลยนะโอ้โหเหงื่อแตกแล้วนี่เขาให้ตัดเป็นโซนนะครับเนี่ยเราต้องตัดใต้เชือกลงมานี่ก่อน
ไปให้หมดก่อน
นี่ โซนนี้ก็ประมาณ2 ไร่นะ ทุกคนแต่ว่าถ้าไล่ขึ้นไปหมดเนี่ยน่าจะเป็น10 ไร่อะดูสิ โอ้โหเยอะมากเลย
หลายไร่
ยาวมากเลยเนาะ
พวง
วินเนาะ
ถ้าจับพวงตูดไว้ ลงท่าลงท่ายืดอ่ะ หันหน้ามาหาแม่ดีหันตูดให้แม่เอ่ยอ่ะเลี้ยงนี่แหละ
บางพวงพ่อลองแอบชิมนะทุกคนยังเปรี้ยวอยู่เลย <laughs> ก่อนเราจะตัดเราต้องชิมก่อน
ต้องหาก่อนหาลูกเหลืองๆหาลูกเหลืองๆ
มีเม็ดด้วย
ใช่บางอันมีเม็ดบางอันไม่มีเม็ด
ไหนพี่อะไรได้ยัง
นี่
ไม่เห็นหาพวงสวยๆเลย
อืม
สวยนะมันเขียว
ยังไง ได้ยังของเลยวินมันจะร่วงแล้วเนี่ยวิน
พี่วินถือดีๆนะ ไหนแม่ถ่ายด้วย
แอบกินหรือเปล่าเนี่ย
พี่วินมายืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้คู่พี่ละ
ทุกคนดูดิ เลยวิน ดูนะทุกคนโอ้โห ไปไหนมีแต่ลูกองุ่น ไม่ใช่องุ่นปลอมไม่องุ่นจริงทั้งนั้นนะเนี่ยดูดิ
นี่ไงพี่ลา
<coughs> ดูดิ
พี่ลามาตัดผมนี้
ได้ยังแม่
เนี่ยตรงนี้ เนี่ยตรงนี้คนเดียวนะ เดี๋ยว
เอาไหมวิน
เอาที่เอา
จับดิจับได้ไหม เอาพี่ลาตัดเลย โอ้โห พวงเบลเลอร์เลยเป็นไงล่ะ
ดูดิ
ใส่ตะกร้าดิใส่ตะกร้าดิเต็มไหม
วินใหญ่กว่าใคร
นี่วินใหญ่กว่าใครอีกเฮ้ย
โอ้
เลยเวียงแหว่งไปไหนไหนพี่ล่ะ ทำท่าว้าวดิ
ว้า
โอ้
ว
ชิมด้วยนะ
โอ้โห ไรวินมาขอชิมเนี่ย
เป็นไง
เป็นไง เหงื่อแตกเลย
ไปยืนคู่กัน
ชอบไหมลูกเราไปปลูกบ้านกันไหมครับ
ไปปลูกไหม
เอาไปปลูก
10 ต้นนี่ได้อยู่นะเนี่ย
หาพ่อลูก
เนี่ย
หน้าพ่อวินนะ
เป็นไง โอ้โห อลังการมากเลยนะครับ โอ้โห มีกินด้วยเลยวิน ร่วงแล้วพี่ลา ร่วงแล้ว
ไม่เป็นไร
ชูให้แม่ดูหน่อย ตะกร้าดูหน่อย
โอ้โห แต่ละคนดูดิ
อยากดูเวที
จับตรงกลาง เออ เดี๋ยวไปดูเวที
ใหญ่มาก ดูดิ ตัดด้วย ชิม
ดูดิ ด้วย พี่ลา
เขาจะจับไหมเนี่ย
บังหน้าเลยเนี่ยพี่ลา เออ โอ้ ใหญ่มาก
ทางนี้ไม่ค่อยมี
โอ้โห ทุกคนดูสิ ยิ้มก็ไม่ได้ อ้าปากก็ไม่ได้ พูดไม่ได้ ไม่รู้อมอะไรอยู่ อยู่ในป่าองุ่นจะอมอะไรพี่ล่ะ องุ่นนะดิ ดูดิ โอ้โห ทุกคน ในกล้องไม่รู้ว่าจะเห็นลูกดกเยอะขนาดนี้ไหม แต่จริงๆ นี่ดกมากเลยนะพี่ล่ะ เดินไปไหนนี่ โอ้โห มีแต่องุ่นเต็มไปหมด ทุกคนใครอยากตัดมาตัดได้นะ อยู่ที่สวนมีสุข อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีใช่ไหม
หิวแล้วเนี่ย
เออ อยู่ที่จังหวัดราชบุรี ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวเลวินจะไปชั่งองุ่นแล้วก็ไปกินองุ่นกันดีกว่านะ ต่อจากนี้เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเราจะไปกางเต็นท์กัน
นะคะ
คลิปนี้สวนองุ่น
ราชบุรีนะคะ
สวนองุ่น <laughs> สวนองุ่นเอาไว้เท่านี้ก่อนนะทุกคน สวนองุ่นไว้เท่านี้ก่อน คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย